ครับผมนะครับ ซ่อมแต่ของยากๆไปแล้วนะครับมาดู ของง่ายๆกันบ้างนะครับ แอมนะครับ power amp กิ๊กก๊อก นะครับอาจจะไม่กิ๊กก๊อกหรอกก็ใหญ่พอสมควรนะครับ เป็น power amp ที่ ก็น่าจะขับ15ได้ข้างละ2อยู่นะครับ เปิดในบ้านนะครับเปิดฟังในบ้านใช้ได้นะครับสเปคนี้นะครับ มาดูนะครับ อาการที่หลายคนถามนะครับอาการที่คนชอบถามนะครับ แอมผมไม่ดังครับ คือชอบโทรมาถามมันเป็นอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับอาการไม่ดังเนี่ยนะครับ คือถ้ามันไหม้นะครับฟิวมันขาดก็ไม่ดังนะครับแล้วก็สิ่งที่บอกทุกคลิปนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับ โอเคตัวนี้ไม่มีสวิตช์ให้โยกนะครับบางทีนะครับ ดูด้านหลังก่อนแล้วก็ถ้ามันมีสวิตช์นะครับให้โยกสวิตช์ดูนะครับมันอาจจะสกปรกก็ได้นะครับ แต่เครื่องนี้นะครับลูกค้าแจ้งมานะครับ ควันขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับแกะออกมาเลยนะครับ เครื่องนี้จะไปเร็วนะครับเพราะว่ามันง่ายนะครับ มันไหม้ เดี๋ยวให้ดู นะครับ นี่นะครับ มันไหม้นะครับ เท่าที่ดูนะครับด้วยสายตานะครับ มันไหม้ฝั่งเดียวนะครับ ที่ดูด้วยสายตาคือฝั่งนี้นะครับ ชแนลนี้ไหม้นะครับส่วนข้างนี้ น่าจะปกตินะครับน่าจะนะครับแต่ว่าก็ต้องเช็คด้วยนะครับก็ต้องเช็คด้วย คือฝั่งนี้เสียนะครับ มันก็ protect มันก็ตัดนะครับพอ protect ตัดฝั่งนี้ก็ไม่ดังไปด้วยนะครับฝั่งนี้ก็ไม่ดังไปด้วยนะครับ ก็ลื้อออกมานะครับลื้อออกมานี่นะครับสายอะไรนะครับพวกนี้นะครับถ่ายรูปไว้นะครับจำไม่ได้ให้ถ่ายรูปไว้ แล้วก็ลื้อออกมานะครับ ลื้อออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แอมแบบนี้นะครับซ่อมง่ายนะครับง่ายถึงง่ายมากนะครับ ง่ายจริงๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราเห็นรอยไหม้นะครับเราเห็นรอยไหม้ชัดเจนนะครับเราก็ เช็คตัวใหญ่ก่อนนะครับ คือแบ่งครึ่งตรงนี้นะครับแบ่งครึ่งตรงนี้ ฝั่งนี้ที่มันไม่มีรอยไหม้นะครับข้างนี้ไม่มีรอยไหม้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ต้องเช็คด้วยนะครับ มาเคลียร์ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับถอดออกมาเช็คนะครับถอดออกมาเช็ค ถ้าไม่เสียให้ใส่คืนนะครับ ถอดออกมาเช็คถ้าไม่เสียให้ใส่คืน ทีนี้ เช็คตัวใหญ่เสร็จนะครับก็ต้องมาเช็คพวกนี้ด้วยนะครับ R ตัวสีขาวเนี่ยนะครับต้องเช็คด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ R ตัวเล็กๆที่มันไหม้2ตัวนะครับมันจะเป็น RB นะครับ R ขาแรกเนี่ยนะครับ ซึ่ง power มีทุกตัวนะครับ ที่ผมบอกไปทุกคลิปนะครับ เช็คตัวใหญ่นะครับถ้าเจอตัวไหนเสียก็ให้เช็ค R ตัวเล็กของมันด้วยนะครับ R ตัว สีขาวมันด้วยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญนะครับ เวลา power short นะครับ power short 3ขาของมันนะครับ มันจะช็อตหากันทั้งหมดนะครับแล้วมันจะย้อนเข้ามาไดนะครับนี่ทรานซิสเตอร์ไดนะครับ มันจะย้อนเข้ามาตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เช็คด้วยนะครับไม่ใช่เจอตัวเสีย ตัวใหญ่ เสียแล้วก็ซื้อมาใส่แล้วก็เสียบปลั๊กใหม่นะครับ มันเป็นไปได้ยากนะครับที่ไดจะไม่เสียนะครับ ควรเช็คด้วย ถ้าไม่เสียก็โชคดีไปนะครับถ้าไม่เสียก็โชคดีไปแต่ว่า ควรจะนะครับควรจะเช็คด้วย ก็ได้คู่นี้นะครับเช็คแล้วก็ อะไรที่มันระเบิดนะครับนี่ C ที่มันระเบิดนะครับ แล้ว ค่าอะไรนะครับ คือค่านะครับค่ามันบอกมันเขียนบอกอยู่ในปริ้นนะครับนี่ 2.250 นะครับ 2.250 หรือถ้าไม่เขียนบอกนะครับก็มาดูฝั่งนี้นะครับนี่ตัวที่มันยังไม่ระเบิดนะครับนี่ ตัวที่มันยังไม่ระเบิดแล้วก็ดูฝั่งนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ นี่ ตัวเล็กนะครับตัวเล็กพวกนี้นะครับเช็คด้วยนี่ ควรจะเช็คด้วยนะครับ นี่นะครับระเบิดไม่หายไปไหนหมดไม่รู้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเช็คเสร็จนะครับ เดี๋ยวเช็คเสร็จ จะสรุป นะครับว่าอะไรเสียบ้างนะครับตัวนี้นะครับ อาการง่ายๆนะครับเครื่องนี้จะไปเร็วหน่อยนะครับอาการไม่ดังนี่แหละคืออาการไม่ดังนะครับเพราะว่ามันพัง แล้วโปรเทค มันเช็คเจอนะครับว่ามีไฟออกลำโพง มันก็เลยไม่ยอมต่อนะครับมันก็เลยไม่ยอมต่อ ทีนี้ฝั่งนี้ มันก็เลยพลอยไม่ดังไปด้วยนะครับ นี่แหละอาการไม่ดังที่ทุกคนถามนะครับ บางคนชอบถามราคานะครับ อาการนี้ซ่อมเท่าไหร่นะครับ มันบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีสมมุติว่ามันเสียหมดล่ะนะครับสมมุติว่ามันเสียหมดเนี่ย บอกไป300นะครับแต่ว่าอะไรค่าอะไรไปแล้ว400ประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันบอกราคาไม่ได้ นอกจากจะได้เช็คก่อนนะครับ หรือบางอย่างก็อาจจะบอกราคาได้เลยนะครับแต่ว่าในกรณีอย่างนี้นะครับบอกราคาไม่ได้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมทำขออนุญาตรื้อออกมาเช็คแล้วก็จะสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับตัวเสียนะครับ เป็นไปตามที่คาดนะครับ นี่คือตัวเสียทั้งหมดนะครับ นี่ เสียไปคู่หนึ่งนะครับเสียไปคู่หนึ่ง เสียไปคู่หนึ่ง แล้วก็ ไดนะครับไดก็เสียนะครับนี่ไดก็เสียแล้วก็ ทรานซิสเตอร์ตัวเล็กอีก2ตัวนะครับ นี่นะครับผมเอาอะไรใส่เข้าไปแล้วนะครับ เหลือแต่ตัวใหญ่นะครับ นะครับถ้าเราไปหาซื้อแบบนี้ไม่ได้นะครับเอาแบบนี้ใส่ก็ได้นะครับเอาแบบนี้ใส่ก็ได้ ค่าใกล้เคียงนะครับใส่ได้นะครับ มีค่าไหนก็ใส่ค่านั้นนะครับค่าเดิมมัน 0.25 นะครับ นี่ 0.25 นะครับก็ เอา 0.47 นะครับผมจะใส่ 0.47 นะครับเพราะว่าผมมีค่านี้นะครับ แอมเล็กๆขนาดนี้ครับไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ มีค่าใกล้เคียงก็ใส่ได้หมดนั่นแหละนะครับ มันก็จะใส่ ได้ไม่เกิน 0.5 นะครับ power ส่วนใหญ่จะใส่ค่าไม่เกิน 0.5 นะครับ ผมมีค่า 0.47 ผมก็จะใส่ 0.47 นะครับส่วนของเก่ามัน 0.25 ก็ได้นะครับไม่มีผลนะครับแอมเล็กๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ไดนะครับก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับนี่ ใส่เข้าไปใหม่แล้วนะครับทรานซิสเตอร์2ตัวนะครับนี่ ไอตัวเล็กๆ2ตัวนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ พอ power short ปุ๊บนะครับย้อนเข้ามาไดนะครับไดทะลุออกมา ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยว อะไร2ตัวที่เหลือนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ ลองกันนะครับแล้วก็ลองเสียงกันแค่นั้นนะครับ นอกนั้นนะครับฝั่งนี้นะครับเช็คแล้วนะครับไม่เสียนะครับ ไม่เสียนะครับเป็นไปตามที่ คาดการไว้นะครับ มันเสียแค่ฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็ฟิวส์นะครับฟิวส์มันขาดด้วยนะครับนี่ ฟิวส์มันขาดด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ไม่ดังทั้งสองข้างไปเลยนะครับ แอมแบบนี้นะครับ ก็ว่าจะไม่เอาลงแล้วแหละครับเพราะว่ามันง่ายนะครับ FC ผมเก่งทุกคนนะครับ FC ที่ติดตามผมมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับแอมแบบนี้ซ่อมบ่อยนะครับ ซ่อมบ่อยมากนะครับ ก็อาจจะ ไม่เอาลงแล้วแหละแอมลักษณะแบบนี้นะครับมันง่ายเกินไปนะครับ มันง่ายเกินไปสำหรับ FC นะครับ ทุกวันนี้ก็ บางคนก็ดูคลิปนะครับไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือนะครับไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือมาทำนะครับบางคนก็ โทรมาหาผมนะครับโทรมา ขอบคุณนะครับโทรมาขอบใจผมนะครับที่ผมเป็นแรงบันดาลใจให้เขานะครับอยากจะ ซ่อมนะครับอยากจะหัดซ่อมหัดอะไรนะครับใครที่ หัดซ่อมหรือกำลังอยากจะ เริ่มนะครับเริ่มที่จะหัดซ่อมนะครับ ก็ ต้องฝึกวัดอุปกรณ์นะครับฝึกวัดอุปกรณ์ ให้เป็นนะครับฝึกวัดอุปกรณ์ให้เป็นนะครับ วัดทรานซิสเตอร์วัด R วัด ไดโอดนะครับก็มีแค่นี้นะครับมีประมาณนี้นะครับ วัด 2-3 อย่างนี้เป็นก็ซ่อมได้แล้วนะครับเพราะว่า ผมจะไม่ได้สอนหลักการอะไรนะครับเอาแค่บอกแนวทางนะครับถ้า power พังนะครับวัดตัวไหนด้วยช็อตวัดตัวไหนแล้วก็ ตัวไหนที่มัน อุปกรณ์รอบข้างนะครับ คือขอให้วัดอุปกรณ์เป็นนะครับไม่จำเป็นต้องมีหลักการอะไรมากมายนะครับขอให้วัดอุปกรณ์เป็นนะครับ ค่อยๆทำนะครับใจเย็นๆนะครับยังไงก็ได้นะครับยังไงก็ต้องได้เพราะว่า มันซ่อมง่ายนะครับแอมแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมเอา2ตัวนี้ใส่ก่อนนะครับแล้วก็จะเอาไปติดตั้ง ในเครื่องนะครับแล้วก็เทสกันดูว่า จะมีอาการแทรกซ้อนไหมนะครับ ประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็เสียบสายให้ครบนะครับ เสียบสายให้ครบสายอะไรถอดออกนะครับสายอะไรที่ถอดออกก็เสียบให้ครบ ถ้าจำไม่ได้ให้ถ่ายรูปไว้ก่อนหรือนะครับ โอเค นะครับว่าจะมี อะไรไหมนะครับว่าจะมีอาการแทรกซ้อนไหมนะครับ ก็ เสียบปลั๊กโหลดทุกครั้งนะครับ เสียบปลั๊กโหลดทุกครั้งนะครับ ก็เปิดสวิตช์ ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ รีเลย์หน่วงเยอะไปหน่อยนะครับรีเลย์หน่วงนานไปหน่อยนะครับเดี๋ยว อาจจะต้องแก้นะครับอาจจะต้องแก้วงจรรีเลย์นะครับเพราะว่ามันหน่วงนานนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าหน่วงนานหน่วงช้า ก็ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนั่นแหละหน่วงนานๆนะครับเพื่อให้วงจร DC มันเคลียร์นะครับ โอเครีเลย์เอาไว้ก่อนนะครับทีนี้มาลองเสียงกันก่อนนะว่ามันจะดังไหมนะครับ สัญญาณเสียงเข้าไปนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เข้าใจว่าดังแล้วนะครับเดี๋ยวลำโพงใส่ดูเผื่อ มันไม่ออกลำโพงนะครับบางทีไฟมันขึ้นแต่ไฟนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าไฟขึ้นยังไงก็ดังนะครับ โอเคนะครับ ปิดจ็อบนะครับ ปิดจ็อบไปแบบ ง่ายๆนะครับไม่ได้ยากนะครับรุ่นนี้นะครับโอเคทุกคนก็ คงจะเข้าใจนะครับ แอมรูปแอมแบบนี้นะครับผมทำลงบ่อยนะครับทำลงบ่อยนะครับเวลาเสียก็ แนวทางคล้ายๆกันไม่คล้ายนะครับเหมือนกันเลยนะครับแนวทางเหมือนกันกับทุกๆเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใหญ่เครื่องเล็กนะครับสเปคไหนก็ตามนะครับเวลาซ่อมนะครับยึดแนวทางแบบนี้เป็นหลักนะครับ คือถ้าไปดูอาจารย์ท่านอื่นนะครับไปดูคนอื่นก็อาจจะคนละแนวทางก็ได้อาจจะคนละเทคนิคนะครับก็พยายามดูคลิป หลายๆคนที่เขาทำลงนะครับ ก็มีแต่คลิปดีๆน่าสนใจนะครับก็ ปิดจ็อบวันนี้ไปหนึ่งเครื่องนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยว ผมจะหาคลิปที่มันมีสาระดีๆนะครับมาฝาก FC เสมอนะครับโอเคคลิปนี้ขอบคุณครับ
เบิ่งแล้วม่วนแล้ว อย่าลืมกดติดตาม หากสนใจสินค้าตัวใด ให้โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยเด้อครับพี่น้อง